ปัจจเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัต
เป็นอย่างนี้เลยเป็นโต๊ะเครื่องแป้งมันไม่ได้เป็นแค่กระจกอย่างเดียวนะคะทุกคนอะไรด้วย
มันมีตู้ข้างใน
มันมีตู้ข้างในถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวให้คนนี้บอกเลยไหมคะ
หนูบอกเลยค่ะ
เออนี่นะคะข้างในก็จะเป็นตู้นะทุกคนสังเกตไหมว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีตู้ตู้ใบหนึ่งนะคะนี่คุณดูดิเนี่ยในรูเนี้ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมในรูเนี้ยมันจะมีแบบพวกตู้นะคะนี่เดี๋ยวเราเปิดกระจกให้ดูกันเลยนี่นะคะเป็นตู้ใบแบบแบบนี้เลยนะคะทุกคนส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นที่วางของตรงนี้เป็นตู้ล็อกเนาะใช้กุญแจเปิดอย่างนี้เลยนะคะ
เราซื้อมากี่บาทคะ
ประมาณเท่าไหร่คะ
พันห้าร้อย
แปประมาณพันห้าร้อยค่ะอันนี้คือเก้าอี้ก็ต่อเองนะคะพันห้าร้อยแต่ต่อเองนะคะ
ค่าส่งอีกร้อยหนึ่งเป็นพันหก
อันนี้นะคะก็เป็นตู้เก็บของค่ะเป็นตู้แบบใส่ด้วยนะคะข้างล่างก็จะเป็นตู้ใส่ค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูข้างหลังของโต๊ะกันนะคะข้างหลังของโต๊ะก็ข้างล่างด้วยนะคะข้างล่างก็จะมีเอ่อพวกอันนี้นะคะมานี้ด้วยส่วนตรงนี้มันจะแบบวางของได้อย่างนี้เลยนะคะนี่พวกนี้เราก็วางพวกเช็ดชู่
ยิบยิบ
เอออะไรนะ
ทิชชู่
ทิชชู่แล้วก็เป็นเอ่อตุ๊กตานะคะแล้วก็เป็นแป้งครีมอะไรพวกนี้ที่ใช้บ่อยนะคะที่ใช้บ่อยก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นพวกกิฟต์พวกแป้งอะไรอย่างนี้แต่อันที่ใช้ไม่บ่อยนะคะก็คือตรงนี้นี่เราก็จะเก็บไว้ในตู้ล็อกอย่างนี้สะดวกมากค่ะส่วนส่วนอันนี้นะคะเราใช้ประกอบเองด้วยอันนี้เดี๋ยวเราให้ดูข้างใต้ค่ะ
มันคือเก้าอี้ใช่ไหม
ข้างใต้ที่เราข้างใต้ที่เราต่อนะคะก็จะมีอันนี้ยึดไว้ไม่ให้อันนี้นะคะหลุดที่เราทำเนาะก็อันนี้คือเราตอกตะปูข้างล่างนะคะนี่เข็มหมุดเอาเข็มหมุดนะคะทุกคนเราก็จะใช้ตะปูเนาะไหนคะทุกคนโอ้โหเก้าอี้หนักเหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งของเด็กนะคะน่ารักกระจุกกระจิกมากค่ะทุกคนเนี่ยทุกคน
ติ๊กตรงไหน
ไม่กระจุกกระจิกหรอกมันไม่ได้เล็กหรอกทุกคนเนี่ย
เอ้ทุกคนทุกคน
มัน มันใหญ่มากเลยนะคะทุกคนนี่ ดูดิ
มันใหญ่ตรงไหนคะ
ใหญ่เนี่ย อือหือใหญ่มากค่ะทุกคน มีทั้งลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ย ครบเซตค่ะทุกคน
เอาแบตหมดเหรอ
ยัง เปิดเครื่องดิ
เขาหัวดี
ปิดไปทำไมอะลูก
ปิดไว้เพราะว่าเดี๋ยวได้เล่นน้อย
นี่นะคะทุกคนแบบ นี่นะคะทุกคนเราก็จะแบบทำให้ อันนี้คือเราต่อเองนะคะก็
ถ้าเดี๋ยว เยอะ
ก็นานหน่อยนะคะทุกคน
อันนี้การวางแผนเขาคิดเป็นจริงๆไม่ได้ว่า
แล้วก็จะทำแบบนานๆนิดนึงนะคะทุกคน
เขาเล่นเสร็จแล้วก็ติดเครื่อง
ถ้าจะประกอบอะ มันก็จะแบบนานนิดนึงนะคะ
ทำไม
ทุกคน เสียเวลาประกอบนะคะ ทุกคน
ออกกำลังกายอะไรปะซิทอัพอะไรเงี้ย
เนี่ย สวยมากค่ะทุกคน อันนี้นะคะ มีกุญแจสองอันด้วยไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะ
แล้วเจ็บ
นะ
นี่มีกุญแจสองอันนะคะทุกคน
เจ็บเหรอ
ไม่ถ้าหายใจไม่เจ็บนะไม่เกี่ยวกับปอด
สวยมากค่ะทุกคน ดูดิ
กล้ามเนื้อแหละ
อือหือ ตรงนี้นะคะที่เราต่อมันก็จะใช้ตะปูเนาะ อันนี้คือต้องต่อนะคะ ไม่ใช่มันมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตู้พวกนี้เราก็ต้องต่อนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูเลยว่า กระจกนะคะที่เราติดตั้งมันก็จะใช้เป็น เออเป็นสีดำๆอันนี้นะคะ ทุกคน นี่ ใช้เป็นอันนี้นะคะ ให้กระจกนะคะติดไว้กับตู้ที่เราเห็นมาเนาะ ก็ติดเป็นอย่างนี้ เลยนะคะทุกคน ลื่นมากค่ะทุกคนกระจกของเรา นี่ ถ้าทุกคนอยาก ใส่อะไรก็ใส่ แบบสวยๆเลยนะคะทุกคนแบบ สวยมากค่ะทุกคน เอองั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน
โฟกัส
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใต้ล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย